สวัสดีค่ะพบกับไทยรัฐอีกแล้วนะคะหาจะมาผัดแตงนะคะไทยรัฐเลิกงานแล้วนะคะ มารายงานเหมือนเดิมวันนี้ ผัดแตงแต่ผัดโชว์ ทั่วโลกเลยค่ะ แค่ผัดแตงเท่านั้นเองนะคะ นี่ค่ะแตงกวาที่เราผัดได้ ผัดเอาไว้ผัดเนาะ แล้วก็ให้เราใส่หมูนิดนึงด้วยนะ แล้วก็ใส่ไข่ นิดนึงด้วยค่ะ ก็จะหั่นแตงใช่ไหมเขาหั่นแบบ ผัดบักแตงค่ะ ผัดบักแตงมาเด้อค่ะ มาเบิ่งไทยรัฐผัดบักแตงโซทั่วโลกเลยนี่ค่ะ ผัดบักแตงซื่อๆกับโซทั่วโลกเนาะเอาจัดเต็มจัดไปนี่อัน หอมค่ะ มันมีนิดเดียวที่เราก็ยอมไส้ค่ะยอมเอา มีนิดเดียว เพราะว่าซื้อมาห่อหนึ่งก็แบ่ง เอามายอมไส้นะคะถ้าบ้านไทยรัฐเรียกยอมไส้ แต่ภาษาไทยก็คือประหยัดใช้แบ่งใช้ เอามาใส่นี่นิดนึงเพิ่มเป็นสีสันแล้วก็ให้มันมีแบบว่าเท่านั้นเองนะคะ เพราะว่า ใช่มันอันขบแบบว่า ใช้มันแบบ คุ้มอะค่ะพูดง่ายๆมันไม่ได้ซื้อง่ายเหมือนบ้านเราใช่ไหมคะเราก็ ต้อง ประหยัดไส้เอานะประหยัด ยอมไส้เอานะบ้านเขาเอิญ คนไทยก็ประหยัดใช้ล่ะ แบ่งใช้นะคนไทยเขาเอิญมันบอกค่ะ นี่ค่ะแล้วผัดแตง วันนี้ พาแฟนไปหาหมอด้วยนะคะทำงานด้วยวิ่งรอบวันนี้เดี๋ยวถ่ายวิดีโอให้รัฐถ่ายภาพแล้วเนาะถ่าย เก็บตกทุกภาพอะค่ะ มีเมียเป็นนักข่าวก็แบบนี้ใช่ไหม ผัวไปไหนก็เจ็บถ่าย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 อย่างเงี้ยค่ะ ไทยรัฐก็ถ่ายเดี๋ยวเอามาให้ลงให้ดูนะคะ พาผู้บ่าวไปหาหมอด้วยวันนี้ ทำงานด้วย เนาะเนี่ยค่ะแล้วก็เตรียมจะผัดแล้วไม่พูดยาวไปมาผัดเลยค่ะ ก็มีเนี่ยแบ่งใช้ยอมไส้เนาะ นี่ค่ะ ผัดแตงเราก็ต้องใส่น้ำมันก่อนอยู่แล้วใช่ไหมคะ แล้วก็ใส่น้ำมันลงไปเลยเนาะ เห็นไหม ก็ใส่ ให้แล้วกลับถึงบ้าน ค่อยเป็นผู้เป็นคนจังหน่อยหนึ่งค่ะได้อาบน้ำแล้วมีเฮงมันตั้งแต่ตี 5ไหม ตื่นตั้งแต่ตี 5นะคะ มันโอ้ย ถ้าถึงบ้านแล้วได้อาบน้ำทำกับข้าวเนี่ย <laughs> มีความสุข ทำความสะอาดทั้งวันค่ะ ไปใช้แรงงานเนาะ นี่ค่ะแล้วก็ใส่กระเทียม แล้วใส่กระเทียมให้ดู ตัดภาพมานี่ก่อนเนาะ แล้วก็จะคั่วหมูให้มัน กระเทียมยังไม่เหลือง คั่วหมูไปเลยด้วยกันเลยตรงนี้แหละ ไทยรัฐไม่ได้มาโชว์แบบว่า ต้องทำแบบไทยรัฐนะคะหมายถึงไทยรัฐทำอะไรไทยรัฐก็ ทำลงอะค่ะทำลงในช่องของไทยรัฐอะค่ะ แล้วก็เหมือนกับโชว์ทั่วโลกไปด้วยนะทั่วโลกเลยค่ะ ดูได้ทุกคนค่ะ ดูว่าไทยรัฐชีวิตผู้หญิงคนหนึ่งอยู่นอร์เวย์ทำอะไรกินก็อยากโชว์เนาะ เห็นไหมคะ ก่อนที่ไทยรัฐจะใส่ แตงกวาลงไปเลยนะคะ นะคะ ใส่ แล้วก็จะปรุงให้ดูนะคะ ลงไปนิดนึง ดีนิดนึง ซีอิ๊วขาวนิดนึง
นี่ค่ะไทยรัฐต้องผัดให้แตงไทยรัฐนิ่มนะคะ ดูค่ะ แตงไทยรัฐนิ่มแล้วใช่ไหมคะไทยรัฐก็จะใส่ไข่ลงไป ไทยรัฐใส่ไข่ลงไปเลยนะคะ เมื่อแตงไทยรัฐนิ่มแล้วไทยรัฐต้องการความนิ่ม ผัดแตงไทยรัฐต้องมันนิ่มๆนะคะ เราไม่ต้องใส่น้ำมากก็ได้เนี่ยค่ะเดี๋ยวมาดูใกล้ๆเลย
ใส่น้ำสักหน่อยถ้าลูกเยอะ ลูกไม่เยอะ แล้วก็ใส่ต้นหอมที่เขาหย่อมไว้นะคะ แค่นี้ค่ะ
ตักผัดแตงโชว์ค่ะ จะเอาแล้วไม่ตักมากไม่ตักหมดก็ได้ ใช่ เนี่ยค่ะ ก็โอเคแล้วเนาะ มาโชว์แล้ว ผัดแตงไทยรัฐกินกับ เห็นไหมคะ ก็ชอบทำ เหมือนกับทำเหมือนทำตัวเหมือนกับว่างนะเนี่ย <laughs> ที่จริงไม่ว่างนะคะเนี่ยแล้วก็ง่ายที่สุดแล้วนะพี่กะปินี่ไม่มีอะไรเลยนะคะมีแต่กะปิกับพริกกับน้ำตาลปี๊บสวัสดีนะคะขอบคุณทุกคนที่เข้ามาติดตามนะคะ สวัสดีค่ะ